ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวลาป่วยการเมืองทุกคนนะครับก็ วันนี้นะครับกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง อ่าอัปเดตดีกว่านะครับอัปเดต เรื่องของ โผครม.นะครับของคุณเศรษฐานะครับ คือก็จะมีอยู่ ตามหน้าสื่อต่างๆเนาะที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะมีอยู่ จากหลายสำนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nation Online นะครับ ไทยรัฐนะครับ หรือว่า ฐานเศรษฐกิจนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอของ Voice ที วี เนาะ ก็จะออกมาคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ อืมก็เป็นการอัปเดต โผครม.ของคุณเศรษฐานะครับอันนี้อัปเดตเนี่ยก็น่าจะเป็น เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานยี่สิบแปดสิงหานะ สิงหาสองห้าหกหกนะครับก็ ไปแบบคร่าวๆนะเพื่อนๆนะครับ ก็นายกรัฐมนตรีนะครับก็แน่นอนนะครับเป็นคุณเศรษฐาทวีสิน นะครับก็มี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะเป็นคุณ พวงเพชรนะครับ ชุนละเอียดนะครับจากเพื่อไทย นะครับ แล้วก็มาฝั่งของรองนายกรัฐมนตรีเนาะอันนี้คือผมพยายามจะจะไล่เลียงนะครับไล่เลียงให้เพื่อนๆได้ ได้เห็นว่าเป็นใครมาจากพรรคอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับที่ทาง รัฐมนตรีต่างๆรัฐมนตรีช่วยต่างๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนในโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Twitter อะไรเงี้ยนะครับ คอมเมนต์กันมาว่า เหมือนเป็น รัฐบาลลูกผสมอยู่แล้วนะครับ คือจริงๆมันมันแน่นอนมันไม่พ้นคำว่าลูกผสมอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขา ก็มีดีลกันเนาะมีดีลกันเพื่อที่จะ มีการโหวตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ ได้นายกรัฐมนตรีจากทางพรรคเพื่อไทยก็คือคุณเศรษฐานะครับก็คือดีลกันมาก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครคาดหวังว่าจะเป็นรัฐบาลจากทางพรรคเพื่อไทย แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ยังไงก็ต้องเป็นรัฐบาลผสมอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆฉะนั้นเพียงแต่ว่าหน้าตาเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันว่า อ่ามันจะขี้เหร่มากขี้เหร่น้อยหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องมาดูกันเนาะต้องมาดูกันบางทีเนี่ยเวลาเราดูโผพวกนี้เนี่ยมันก็บางคนก็จะแบบ มีอารมณ์นิดนึงนะฮะเพราะว่าอาจจะไม่ถูกใจนะครับ คือตอนนี้ถ้าจะถามหาความถูกใจตามหลักประชาธิปไตยแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นไปไม่ได้ละ เพียงแต่เราต้องมานั่งลุ้นว่าหน้าตาแบบไหนนะครับคือ เอ่อ ดูได้แบบแย่น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องมานั่งลุ้นกันเนาะ ก็เมื่อกี้นะฮะเรารู้ไปแล้วว่า รัฐมนายกรัฐมนตรีคือใครนะครับแล้วก็พ่วงมาด้วยทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนาะ มาดูฝั่ง รองนายกดีกว่านะครับฝั่งรองนายกอันนี้คือเป็นคาดว่าเป็นผลอ่าเป็นโผแบบคาดการณ์นะนะ จริงก็จะถามว่า finally หรือยังหรือว่าแบบ อ่าคือต้องเป็นแบบนี้แล้วหรือยังจริงก็อาจจะยังไม่ได้เป็นขนาดนั้น นะครับแต่คาดว่าน่าจะประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับก็รองนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะเป็นทางคุณภูมิธรรมนะครับจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ชูศักดิ์นะครับสิรินินพรรคเพื่อไทยนะครับ สมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็เพื่อไทยนะครับ ปานปรีนะครับเพื่อไทยนะครับ อนุทินนะครับภูมิใจไทยนะครับ พลตำรวจเอกนะครับพัชรวาทนะครับวงษ์สุวรรณอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเครือญาติกับทาง ลุงป้อมนะมาจากพลังประชารัฐนะครับ แล้วก็จากไทยรักษาชาตินะครับ อีกหนึ่งท่านก็คือคุณพีรพันธ์นะครับก็มีประมาณรองนายก รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมี ประมาณเจ็ดคนนะครับก็พรรคหลักๆนะครับมาหมดเลยก็จะมี พรรคสองลุงมาครบนะ อนุทินนะครับภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อไทย นะครับ ก็ อันนี้นะครับซึ่ง เราจะไปทีละช็อตเนาะ ช็อตของรองนายกเนี่ยก็ จริงๆพรรคเพื่อไทยเนาะก็จะเป็นหน้าเดิมๆที่เคยมีประสบการณ์อยู่แล้วอย่างเช่นคุณ สมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ก็คุณภูมิธรรมก็ มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ หลายๆคนมีประสบการณ์ส่วน พรรคภูมิใจไทยก็แน่นอนคุณอนุทินนะครับ ก็รอบที่แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ รอบนี้ก็ควบตำแหน่งรองนายกด้วยนะครับ อันนี้ก็ อืมเอาจริงๆนะครับถามว่าเด็ดสุดเท่าที่มีหรือยังจริงๆส่วนตัวมองว่า ยัง <laughs> ยังยังไม่ค่อยปลื้มนะครับ ถ้าเต็มสิบเนี่ยส่วนตัวให้แค่สามแล้วกันนะครับ ให้แค่สาม เพราะว่า ถ้าวัดที่ความสามารถประสบการณ์นะครับ ดูแล้วนะครับก็ เอาจริงๆนะครับก็คือ ผ่านแค่คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะ ที่เหลือเนี่ยผมมองว่า อย่างคุณอนุทินเนาะแกก็ผ่านรัฐบาลที่แล้วมาเหมือนกันแต่ว่ามาแบบ ทุลักทุเลนะครับอันนี้คือมุมมองประชาชนคนหนึ่งนะเพื่อนๆมุมมองผมคนหนึ่งนะ ส่วน พรรคสองสองคนจากพรรคลุงก็อย่างที่บอกนะครับ คือเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดคนที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็รอบนี้เนี่ยคือหน้าตาก็ประมาณสามเต็มสิบละกันนะครับ ส่วนตัวผมให้ประมาณนั้น นะ อย่างน้อยๆนะครับรับได้อยู่แค่ ที่ไม่ใช่รองนายกรัฐมนตรีเนาะ รับได้อยู่แค่คุณเศรษฐาคนเดียวเนาะ ที่มองว่ายังยังพอรับได้อยู่เนาะ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองลอง ครับลองให้คะแนนกันมาได้นะ นะครับลองมาเทียบเทียบกันดูนะครับดู ว่าชอบยังไงเนาะ โอเคทีนี้นะครับถัดมานะครับก็มาดู กระทรวงละนะครับกระทรวง การคลังนะ ก็คุณเศรษฐาเนี่ยจะควบด้วยนะควบเป็น รัฐมนตรีกระทรวงการคลังด้วยนะครับ จากพรรคเพื่อไทยเนาะ แล้วก็จะมีในกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะมีคนนอกมาคนหนึ่งก็คือกฤษดานะครับจี จีนะวิจารณะอันนี้ผมไม่ค่อยรู้จักนะ เพื่อนๆคนไหนรู้จักเนี่ยก็ ลองลองให้ข้อมูลดูนะครับอันนี้ผมไม่รู้จักจริงๆต้องขออภัยนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับเป็นรัฐมนตรีอ่า รัฐมนตรีช่วยนะครับ ก็ คุณ จุลพันธ์เนี่ยก็เห็นอยู่บ่อยๆเนาะเวลาแก อภิปรายในสภานะครับรอบที่แล้วนะครับก็ถือว่า วาทศิลป์ฝีปากอะไรอย่างเงี้ย การพูดการจานะครับ ก็โอเค ก็โอเคนะครับคือ อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ละทีก็ให้ข้อมูลค่อนข้างที่จะแน่นและก็สะสานนะครับเข้าใจได้นะครับเข้าใจง่ายนะครับความรู้ เวลาเราฟังอภิแกอภิปรายนะข้อมูลค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ก็อันเนี้ยผมผมค่อนข้างจะโอเคสำหรับชุดนี้แต่ว่าอาจจะติดแค่ จะติดแค่คนนอกคนเดียวอันนี้อันนี้ข้อมูลน้อยจริงๆถามว่าคุณเศรษฐากับคุณจุลพันธ์เนี่ยพอรับได้ไหมผมให้ห้าเต็มสิบแล้วกันนะครับแต่อย่างคุณจุลพันธ์เนี่ยก็ แกก็ยังประสบการณ์ตรงจุดเนี้ยอาจจะยังต้องต้องเพิ่มเติมเนาะ ต้องเพิ่มเติม ก็ประวัติคร่าวๆเนาะคุณจุลพันธ์เนี่ยก็คือจริงๆแกมีชื่อเล่นด้วยนะ ก็คือชื่อว่าแจมอ่า แจมนะครับ ก็ จบจากจบเศรษฐศาสตร์นะจุฬาลงกรณ์นะครับ อ่าแล้วก็ปริญญาโทนะครับ เอ็ม บี เอ นะครับ บอสตัน อเมริกานะครับ ก็เป็นปัจจุบันนี้เนาะก็เป็นสสนะครับจังหวัดเชียงรายเนาะของพรรคเพื่อไทย นะครับ ก็การเมืองเนาะงานการเมืองก็คือ อ่า ก็ได้รับเลือกเป็นสสนะครับมาในปีสองห้าสี่แปดนะครับ เข้าสู่สภาครั้งแรกนะครับในนามไทยรักไทย นะครับจริงๆถามว่าไม่มีประสบการณ์ก็จริงๆก็มีนะ มีประสบการณ์ถ้าถ้ามาในสมัยพรรคไทยรักไทยเนี่ยเอาแน่นอนว่าประสบการณ์น่าจะล้นเหลือ นะครับน่าจะล้นเหลือ ก็ถึงให้ห้าเต็มสิบเนาะเพราะว่าอย่างคุณเศรษฐากับคนนอกเนี่ยจริงผมก็ยัง ไม่ค่อยได้เห็นผลงานสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน คณะทำงานหรือว่ากระทรวงการคลังเนี่ย สามคนนี้ก็ถือว่าไปให้ประมาณห้าเต็มสิบนะเพื่อนๆนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเป็น กระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็จะมีคุณภูมิธรรม นะครับ จากเพื่อไทยนะครับเป็น รัฐมนตรี นะครับ แล้วก็มี รัฐมนตรีช่วยนะครับเป็น มาจากภูมิใจไทยนะครับ นักกินทรเนาะแล้วก็ไผ่ลิกนะครับ เป็นรัฐมนตรีช่วยจากพลังประชารัฐนะครับ อันนี้นะครับเอาตรงๆสำหรับผมนะ ผมว่าผมให้แค่ประมาณสองหรือไม่ก็หนึ่งนะ เพราะว่า เอาจริงๆคือ อ่า ก็ถ้าจะดูดีก็จะมีแค่คุณภูมิธรรมคนเดียว เนาะ มีแค่คุณภูมิธรรมคนเดียวที่มาจากพรรคเพื่อไทยนะครับ อันนี้ส่วนสองคนนี้นะครับผมก็ต้องยอมรับตามตรงว่า ไม่ค่อยได้เห็นผลงานนะครับ ยิ่งมาจาก พรรคพลังประชารัฐด้วยแล้วก็ภูมิใจไทยด้วยเนี่ย ก็คือเรามองว่า เรามองว่าอาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับในด้านผลงานอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็ก็ถ้ารู้จักจริงๆแล้วก็ได้เห็นผลงานจริงก็จะเป็นคุณภูมิธรรมนะครับ ก็คืออย่างถ้าดูประวัติเนาะ แกก็ ชื่อเล่นชื่ออ้วนนะครับก็สำเร็จการศึกษานะครับ มัธยมปลายนะครับโรงเรียนทวีทาภิเษกนะครับ จบนะครับรัฐศาสตร์จุฬานะครับ ปริญญาโทจุฬารัฐศาสตร์เหมือนกันนะครับ การทำงานเนาะการทำงานก็เป็นการทำงานก็เป็นคณะที่ปรึกษานะครับที่ปรึกษา คณะทำงานสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชน เมืองแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนการเมืองนะครับการเมืองเนี่ยเนี่ยคือ ผมเข้าใจว่าการเมืองเนาะ ปีห้าสิบนะครับก็คือได้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลาห้าปีเนื่องจากว่า เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยซึ่งถูกยุบเนาะอันนี้ก็คือได้ตัดตัดสิทธิ์มาต่อมาปีห้าห้านะครับ ก็กลับเข้ามาที่เดิมก็คือเป็นพรรคเพื่อไทยเนาะ ก็ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นเลขาธิการพรรคนะครับ ได้รับเลือกตั้งเนาะได้รับเลือกตั้งจริงๆแกผมไม่แน่ใจว่าแกคือเข้าใจว่าแกเป็นอ่าระบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคเพื่อไทยเนาะ ลำดับที่ยี่สิบกว่าๆนั่นแหละอันนี้อันนี้คือแล้วก็ได้รับเลือกเนาะอย่างอย่างปีเนี้ยก็ได้รับเลือกมานะครับในระบบบัญชีรายชื่อนะครับ ถามว่าถ้าดูจากประสบการณ์นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเด่นชัดนะครับยังไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่เพียงแต่ว่าอยู่ในคณะทำงานของพรรคเพื่อไทยเฉยๆนะครับ ส่วน ทำงานในในระดับประเทศเนี่ยเอาจริงๆก็คือ ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเด่น สักเท่าไหร่ ในเรื่องผลงานเนาะ อันนี้ เอาจริงๆคือต้อง ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ให้แค่ ให้แค่สองนะครับ ไปถึงหนึ่งแล้วกันเนาะ ครับ ถัดมานะครับ คมนาคม คมนาคมเนี่ยก็ได้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมาเป็น รัฐมนตรีนะครับ จากพรรคเพื่อไทยเนาะ แล้วก็สุรพงษ์ นะครับ ปิติโชคนะครับคนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยเป็นคนนอกนะครับ แล้วก็มี พลพรนะครับจากพรรคเพื่อไทย เป็นรัฐมนตรีช่วยเหมือนกันอันนี้ ให้ประมาณหกแล้วกันนะครับให้ประมาณหก หกถึงเจ็ดเนาะ เพราะว่าอย่างคุณสุริยะเนี่ยคือแกมีประสบการณ์เนาะ คือก็เคยเข้าเข้าออกจากเพื่อไทยอยู่ตลอดนะอย่างรอบที่แล้วก็ไปอยู่กับ ฝั่งพรรคของลุงในคณะบริหาร คณะทำงานของพรรคของลุงนะครับอันนี้ให้ประมาณหกถึงเจ็ดเต็มสิบเนาะ มาแล้วนะครับถัดมามหาดไทยนะครับโอ้โห มหาดไทยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับก็จะมีคุณอนุทินนะครับเป็นรัฐมนตรี ภูมิใจไทยนะครับ มีชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ รัฐมนตรีช่วยจากภูมิใจไทยเหมือนกันนะครับอีกคนนึงครับก็คือคุณทรงศักดิ์ทองศรีภูมิใจไทย แล้วก็คุณ เกรียงนะครับจาก เพื่อไทยนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วย ก็อันนี้นะครับอ่านิดนึงแล้วกัน <laughs> มีประเด็น นิดนึงนะครับเพื่อนๆก็อย่างคุณอนุทินรอบที่แล้วก็ นะสาธารณสุขนะครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์เนาะ <laughs> ส่วนคุณชาดานะครับคุณชาดาก็ ช่วงนี้ก็มีข่าวเนาะมีข่าวหลายๆคนบอกว่า ให้ตรวจฉี่ นะครับให้ตรวจฉี่ ก่อนเข้ารับเนี่ยตำแหน่งเนี่ยนะครับแนะนำให้ตรวจฉี่เพราะว่ามันมีภาพหลุดหลายๆภาพในโซเชียลมีเดียเนาะ แกหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับ เวลาให้สัมพงสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ ต้องคอยดูเนาะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ผมให้คะแนนประมาณหนึ่งเนาะ คือด้วยคอนเซ็ปต์ของผมนะครับการให้คะแนนผมมองว่า อย่างน้อยๆประสบการณ์นะครับสอง ประสบการณ์ต้องตรงสายด้วยเนาะหรือถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆนะครับอันนี้ผมจะให้ประมาณหนึ่งเนาะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย มหาดไทยเนี่ยคือเราเรามองว่าเราเลือกหลายๆคนเข้าไปไม่ใช่ว่าคุณไปทำอะไรตรงจุดไหนก็ได้เนาะ บางทีคุณไม่ได้เก่ง ทุกอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าการดำรงตำแหน่งของ แต่ละคนนะครับในคณะรัฐมนตรีเนี่ย มันผมว่ามันมันหมดยุคนี้ที่เราจะแบบจะเอาใครมาเป็นก็ได้หลังจากได้รับเลือกเข้ามาเป็น คณะทำงานแล้วเนี่ยผมว่าไม่ใช่เนาะ เนาะไม่ใช่นะครับ คือเราควรที่จะเข้าสู่ยุคใหม่คือ นะครับต้องวางคนให้ถูกวางคนให้เป็นอย่างเงี้ยนะครับควรจะเป็นแบบนั้นได้แล้วนะครับสมัยนี้ ครับถัดมานะครับสาธารณสุขเป็นคุณ หมอชลน่านศรีแก้วนะครับ เป็นรัฐมนตรีนะครับ ส่วนรัฐมนตรีช่วยเนี่ย เป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ จากพลังประชารัฐเนาะ อันนี้ก็ ถึงแม้หมอเนี่ยอาจจะตบัดสัตว์ไปบ้างนะครับแต่คิดว่า อันนี้นะครับด้วยความเป็นนายแพทย์เนาะ เราก็มองว่าน่าจะช่วยได้เอามองความสามารถล้วนๆผมให้แปดแล้วกัน ผมให้แปดนะ คือจริงอันนี้คือมันคนละเรื่องกับคนละเรื่องเนาะคนละเรื่องกับการที่ ตัวเองตบัดสัตว์หรืออะไรยังไงเงี้ยพวกเนี้ยอันนี้คือไม่เกี่ยวกันหรือตัวเองบอกว่าจะลาออกแต่ก็ไม่ลาออกอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกันอันนี้เรามองในแง่ของความเหมาะสมแล้วก็ ความเหมาะสมในเหมาะสมในตำแหน่งนั้นๆนะครับให้แปดแล้วกันนะ ถัดมานะครับเกษตรและสหกรณ์เป็นธรรมนัสนะครับ รัฐมนตรีนะครับ จากพลังประชารัฐนะครับจากไทยรักษาชาติจะดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยคือคุณอนุชานะครับนาคาศัย คุณชัยยานะครับพรหมมานะครับ รัฐมนตรีช่วยเหมือนกันจากเพื่อไทย อันนี้นะครับอันนี้เนี่ย คือ เอาตรงๆคือผลงานยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผมให้ประมาณสามแล้วกันนะ ให้ประมาณสามนะครับไม่ได้ให้เยอะเนาะ คือเรามองในแง่ของการแบบ เหมาะสมกับตำแหน่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ ไม่ชัดผลงานไม่ชัดสักคนก็ได้สามนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นพลังงานนะครับคุณพีรพันธ์นะครับสาลีสาลีรัฐวิภาคนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงาน อันนี้นะครับจาก เป็นรองนายกด้วยนะฮะ ก็จากพรรคของลุงเหมือนกันนะครับไทยรักษาชาติ เนาะอันนี้ก็คิดว่า ยังไม่ยังไม่เห็นเด่นชัดอะไรนะครับแล้วตอนดีเบตก็ดูวิสัยทัศน์แกละ ก็ขอไม่ให้คะแนนนะครับอันนี้ไม่ให้คะแนนเลย แรงงานนะครับแรงงาน พิพัฒน์นะครับ จาก ภูมิใจไทย อันนี้นะครับผมก็ไม่ให้คะแนนเหมือนกันนะครับ ไม่ให้คะแนนนี่คือบางที อ่าหนึ่งเนาะไม่เหมาะสมด้วยตำแหน่งเนาะ ผมมองว่าอย่างนั้นสองก็คือ เป็นคณะทำคณะทำงานจาก รอบที่แล้ว ก็อยู่ในคณะรัฐมนตรีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้สามารถแก้ไขปัญหาได้ ก็เลยมองว่า ไม่นะครับไม่ไม่คะแนน ไม่สามารถที่จะให้คะแนนได้เพราะว่าไม่มีผลงานเนาะ ถัดมานะครับก็คือคุณ พินภัทรานะครับวิชัยกุลรัฐมนตรีช่วยนะครับ อุตสาหกรรมนะครับจากไทยรักษาชาติอันนี้เหมือนกันเนาะ ไม่ให้คะแนนเหมือนกันนะครับ กลาโหมสุทินนะครับอันนี้ผมให้ประมาณสี่เนาะ คุณสุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรี จากพรรคเพื่อไทยให้ประมาณสี่นะครับ คือถ้าไปคุณ คุณสุทินนะถ้าไปอยู่มหาดไทยเนี่ย ผมจะให้เกือบเกือบแปดเก้าเลยนะ นะครับแต่นี่ไปอยู่กลาโหมผมก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ นะครับ ต่างประเทศนะครับก็มีปานปรีเพื่อไทยนะครับรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยก็เพื่อไทยเหมือนกันครับจักรพงษ์แสงมณีนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่สามารถให้ยังไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ ก็แต่ว่า เหมาะสมไหมก็ต้องคอยดูกันต่อไปผมว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะ แต่ว่าคะแนนอาจจะยังให้ไม่สามารถให้ได้เพราะว่า เอาตรงคือยังไม่ค่อยยัง ผลงานยังไม่เท่าไหร่เนาะ ศึกษาธิการอันนี้แหละครับศึกษาธิการ มีพลตำรวจเอกนะครับเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ เป็นรัฐมนตรีนะครับ จากภูมิใจไทยนะครับสุรศักดิ์พันธ์เจริญวงศ์วรกุลนะครับ รัฐมนตรีช่วยจากภูมิใจไทยอันนี้นะครับ ออยากจะขอเน้นกระทรวงนี้เลยนะครับ กระทรวงนี้เนี่ย มองมองว่า พรรคเพื่อไทยนะ ต้องเก็บไว้นะจริงๆแล้วต้องเก็บไว้นะครับ ให้ตำรวจข้าราชการทหารแบบนี้นะครับ มากำหนดทิศทางการศึกศึกษาของประเทศ ให้กับเยาวชนนะผมว่าไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะ นะครับอันนี้คือถ้าเป็นออกมาตามนี้จริงๆอันนี้คือผมให้ติดลบนะ ผมให้ติดลบนะครับจะไม่บอกว่าลบเท่าไหร่นะครับคือให้ติดลบนะครับไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ นะครับเป็นตำรวจเป็นอะไรเงี้ยผมมองว่าให้มาอยู่ในการศึกษาไทยไม่โอเคนะ เด็กจะเป็นยังไงนะอันนี้คือผมมองว่าไม่เหมาะสมเลย ผมให้ติดลบนะกันนะฮะนะ ถัดมานะครับยุติธรรมนะครับจากประชาชาตินะครับเป็นรัฐมนตรีนะครับ พลตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ติดลบเหมือนกันนะครับไม่เหมาะสมครับ คือ ข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งทางทหาร หรือนะครับ เป็นตำรวจเนี้ยไม่เห็นด้วยที่จะมาอยู่ในกระทรวง ที่ต้องตัดสินอนาคตของคนนะครับเช่นศึกษาธิการ นะครับยุติธรรมไม่เพราะไงไม่ควรนะครับอันนี้คือติดลบเช่นกันนะครับ พัฒนาสังคมนะครับ จากนะครับ ชาติไทยพัฒนาเป็นคุณวรวุฒิศิลปอาชาอันนี้เห็นด้วยนะครับผมให้ประมาณ หกถึงเจ็ด เนาะ ผมให้ประมาณ หกถึงเจ็ด นะครับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับพลตำรวจ นะครับจากพลังประชารัฐ อันนี้ครับก็ ผมไม่สามารถให้คะแนนได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบติดลบนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า คนที่ดำรงตำแหน่ง ตำรวจทหารนะครับ จริงๆก็คือไม่ควรมามีส่วนเกี่ยวข้อง ใดๆนะครับกับการตัดสินอนาคตของคนนะครับแต่อันนี้อาจจะเป็นทรัพยากรเนาะ เราก็มองว่าเราแค่ให้คะแนนไม่ได้นะครับเฉยๆนะครับแต่ก็ต้องดูผลงานต่อไปนะครับ ดี อี เอส นะครับ ดี อี เอส เป็นคุณประเสริฐจากเพื่อไทย อันนี้ผมให้เป็นประมาณห้านะครับประมาณห้า นะครับ อุดมศึกษานะครับคุณสุภมาศนะครับ อิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีช่วยอันนี้ผมก็ให้ประมาณ สามถึงสี่ เนาะก็ต้องคอยดู ผลงานต่อไปนะครับ วัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรม เป็นคุณเสริมศักดิ์นะครับจากเพื่อไทย อันนี้ผมให้ประมาณห้าเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับการท่องเที่ยวนะครับจากเพื่อไทยนะครับสุดาวันนะครับ อันนี้ ผมมองว่า ให้ประมาณห้าเหมือนกันนะครับก็ต้องคอยดูเพราะว่าลึกๆแล้วนะผมก็ยังเชื่อบุคลากร จากทางพรรคเพื่อไทยเนาะ เพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงนะก็ถือว่าเป็นเสียงอันดับสองค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน นะครับก็ได้รับความไว้วางใจจาก ทางประชาชนนะครับเป็นส่วนใหญ่เนาะ ในในในคณะทำงานทั้งหมดนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะก็ รวมๆแล้วนะครับรวมๆแล้วถ้าเป็นไปตามโผนี้นะครับ ผมให้ประมาณสี่เนาะ ผมให้ประมาณสี่เต็มสิบ นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ ลองดูได้นะครับว่ามันขี้เหร่หรือเปล่าเนาะต้องตัดสินกันเองอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว หลายคนอาจจะ มีความเห็นมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ ลองคอมเมนต์กันดูเนาะ โอเคครับวันนี้ประเด็นเรื่องโผ อัปเดตคอรอมอของคุณเศรษฐาอัปเดตหน้าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ยังไม่กด ติดตาม Subscribe นะครับกดไลค์นะครับช่วยกันฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับมาเล่าเรื่องการเมืองแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับฉบับลาป่วยการเมือง ครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ